สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ SciAB Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะมีของเล่นนี่นะครับ เป็นกระดาษที่สามารถหมุนได้แบบไม่รู้จบนะครับ มันจะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ เราหมุนมาทางนี้ก็ได้ เราหมุนย้อนกลับก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะหมุนพลิกไปเรื่อยๆนะครับ หมุนได้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จบเลยนะครับ หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ได้ติดกาวนะไม่ติดกาวนะครับ พับล้วนๆนะครับ ไม่มีติดกาวไม่มีเย็บใดทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนทีละขั้นตอนอย่างละเอียด ไปกันเลย เริ่มต้นนะครับ เราจะใช้กระดาษขนาด A4 เนาะ เริ่มต้นครั้งแรกให้พับครึ่งนะครับแนวนอนอย่างนี้นะครับ พับครึ่งมาอย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ พับให้มันเท่ากันนะครับ แล้วก็รีดให้เรียบเลยนะครับ เอาเล็บกดดีๆนะ รีดให้เรียบอย่างนี้เลยนะครับ กลางออกมาอย่างนี้ครับ พับอีกทางหนึ่งนะครับ กดอย่างนี้รีดเหมือนเดิมครับให้เรียบเลย จะเห็นรอยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราพับครึ่งอย่างนี้ครับ พับเป็นสามเหลี่ยมลงมาเนาะ พับจากขวามาอย่างนี้นะครับ พับลงมาได้เลย เหมือนเดิมครับ กดรีดให้เรียบนะครับ ใช้เล็บช่วยจะดีมากเพราะกระดาษที่พี่ใช้นะครับ เป็นกระดาษแข็งเนาะ ใช้กระดาษแข็งจะดีกว่านะครับ ดีกว่ากระดาษ A4 ธรรมดานะครับ นี่ก็พับลงมาเหมือนกัน แบบนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ รีดให้เรียบครับ มันจะช่วยให้เราพับง่ายขึ้นนะครับ และก็สัดส่วนจะเป๊ะมากยิ่งขึ้น พอได้อย่างนี้เนาะ นะครับ เราจะพลิกมาอีกทางหนึ่งนะครับ พับลงมาให้มันตรงกับรอยต่อตรงนี้นะครับ โดยที่ขีดตรงกลางตัวนี้ให้มันตรงกันนะครับ แบบนี้เลย ชนขอบปุ๊บ กดรีดครับ ซึ่งส่วนนี้นะครับ ส่วนที่มันเกินมานี้เราจะไม่ใช้ เพราะฉะนั้นเราพับมาอีกทางหนึ่งครับ พับมาแบบนี้นะครับ เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม เราจะสามารถฉีกตัวนี้ได้หรือใช้กรรไกรตัดก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเนาะ บางคนแต่สำหรับพี่ถนัดฉีกนะครับฉีกนี้เลยเพราะว่าเราไม่ต้องการความ เนียบขนาดนั้นนะครับ สะดวกอย่างนี้เราตัดได้เลยบางคนอาจจะใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับ ตัวนี้เราไม่ใช้เอาทิ้งไปนะครับ แล้วก็กางนี้ออกมาเห็นไหม เราจะมีรอยอยู่นะครับ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วเราก็เริ่มจากการพับครึ่งขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับ ปึ๊บให้มันเท่ากันเนาะ รีดให้เรียบเหมือนเดิมครับผม ทุกครั้งพี่จะพยายามกด นะครับแบบนี้เลย นะครับ พยายามทำให้เป็น2ด้านนะครับ ทั้ง2ด้านเลย ใครได้แบบนี้แล้วนะครับต่อไปพับครึ่งอีกหนึ่งครั้งครับพับครึ่งนี้ขึ้นมาครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ นี้ก็ให้มันตรงกันเนาะ ข้างบนพับลงมาเหมือนกันนะครับพับมาหากันเนาะ มันจะชนกันพอดีเป๊ะเลยนะครับ นี่ ขอบมันจะชนกันพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย ต่อไปแล้วก็พับครึ่งเข้ามานะครับ ฝั่งนี้นะครับ เนื่องจากเป็นกระดาษแข็งเนาะเราค่อยๆโค้งเข้ามานะครับ ให้มันมาชนตรงกลางตรงนี้นะครับ ปึ๊บ แนะนำให้ใช้เป็นกระดาษแข็งนะครับกระดาษปกก็ได้ที่เป็นสีๆจะสวยกว่าแล้วก็เวลาเราหมุนนะมันจะอยู่ทรงมากกว่านะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่นะครับ แบบนี้เลยเนาะ นี่ยังไม่เสร็จนะครับพับคันนี้เข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่มันจะมีรอยอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปได้ให้พับสองด้านนะครับกลับไปกลับมาอย่างนี้เนาะ รอยเราจะเห็นได้ชัดนะครับ อันนี้ก็พับครึ่งเข้ามาแบบนี้นะครับ อย่างนี้ได้เลยนะ <coughs> ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน พับเข้ามาแบบนี้ได้เลย นี่เห็นไหม นะครับมันจะมาเป็นล็อกมันจะเหลือล็อกตรงกลางนะครับที่ยังเราต้องแบ่งขึ้นมาอีกนะครับวิธีทำคืออย่างนี้นะครับต่อไปเราก็พับขึ้นมานะครับ พับมาที่รอยที่2ตรงนี้นะครับทาบใส่รอยที่2ตรงนี้เนาะ นี่กดไป มันจะแบ่งครึ่งอีกนิดหนึ่งนะครับ อ้าวพับเหมือนกันเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับพับมาที่รอยที่1รอยที่2ใช่ไหมครับเอาหัวมันมาจดที่รอยที่2นะครับ ทาบใส่อย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็ กดมันลงไปครับ รีดมันเลย แบบนี้นะครับ ทุกรอยถ้าเป็นไปได้เราพับหน้าหลังอย่างนี้นะ นี่ มาจะช่วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ เราจะได้ทั้งหมดอยู่ราวๆ700นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ700เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมนั่นก็คือปากกานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะใช้ ไม้บรรทัดและก็ปากกา อะไรก็ได้นะครับที่เราพอจะขีดเส้นได้เนาะอย่างนี้นะครับขั้นตอนแรกเราจะขีดจาก มุมนี้ เว้น2ช่องนะครับขีดแบบเฉียงๆอย่างนี้นะครับ นี่วางแล้วก็ทาบมาได้เลยนะ ทาบขีดมาอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะทำเป็นรอยพับนะครับแล้วก็เว้นมาเรื่อยๆนะครับอย่างนี้ก็คือ1ช่องใช่ไหม ข้างบนก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะลากยาวกว่านั้นนะครับ มันจะพาดมานี่เลยนี่นะครับพาดมานี่เลยนะครับ แบบนี้แล้วก็ขีดไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับ ไปจนสุดเลย ขีดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อีกฝั่งนะครับทำเหมือนกัน กับอีกฝั่งนะครับ พอเราขีดเสร็จหมดทุกอย่างนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นตารางอย่างนี้เนาะแล้วให้เราพับตามรอยนี้เลยนะครับนี่พับพลิกมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ พับตามรอยนี้เลยนะครับค่อยๆพับไปเรื่อยๆมันจะหลายเส้นหน่อยเนาะแต่ว่าพับไปนะครับจนครบทุกเส้นเลยนะครับพับด้านหน้าด้านหลังอย่างนี้เหมือนเดิมนะนี่1อันเห็นไหมนะครับ ต่อไปที่2ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ พับตามรอยได้เลย พับตามรอยไปเรื่อยๆนะครับพับตามรอยไปเรื่อยๆ เอาข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้กางขึ้นมาอย่างนี้นะครับกางฐานมันออกมา แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งสอดเข้าไป สอดเข้าไป ให้มันพอดีกันนะครับให้มันจรดกันเนาะ ขั้นตอนจะยากนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับเห็นไหมมันจะจรดกันพอดีนะครับ ลองหนีบอย่างนี้นะครับจะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมพอดีเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ step ต่อมานะครับ ให้เราหยิบมาอย่างนี้นะครับ อันนิ้วดันเข้าไปนะครับแล้วก็ดันตรงกลางนะแล้วก็บีบด้านข้างเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็พับเข้าไป กดลงไปมันจะเป็นเหมือนถุงชาเห็นไหม นะครับเป็นเหมือนถุงชา ได้หนึ่งด้านทำทุกด้านครับทำเหมือนกันทุกด้านกดเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็บีบเข้าไปนะครับทับกันเข้ามา อาจจะเป็นเหมือนถุงชานะครับพับไปอย่างนี้เลย กดตรงกลางนะครับ มันก็จะได้เป็น3ด้านเห็นไหมครับ3ด้านแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ พอเสร็จแล้วมันจะเหลือนิดนึงนะครับ เราจะบีบอีกอันนึงนะครับคือตัวนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ อันนี้กดตรงกลางเหมือนกันนะครับตรงกลางคือตรงนี้นะ กดนะครับแล้วก็พับลงไปเลยครับ ให้มันครบทุกด้านนะครับแต่ตอนนี้เราต้องจัดมุมหน่อยนะ จัดมุมให้มันคมๆนะครับให้มันเป็นเหลี่ยมๆมันจะได้ทรงของมันนะครับ ให้มันเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็กดลงไปเหมือนเดิมกด ปั๊บนะครับ อย่างนี้นะครับ จัดเหลี่ยมเหมือนเดิมจัดเหลี่ยมจัดมุมเหมือนเดิมนะครับ ทำให้ครบทั้ง3ด้านเห็นไหมครับเริ่มเป็นรูปร่างแล้วเป็นรูปทรงแล้วนะครับ จัดเหลี่ยมจัดมุมให้ดีนะครับ มันก็จะแน่นอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้รูปทรง เขาเรียกว่าจะเรียกว่ากี่เหลี่ยมดีล่ะนะครับ หกเหลี่ยมเนาะ หกเหลี่ยมที่เหมือนเป็นวงแหวนที่เราหมุนไปเท่าไหร่ก็ ไม่สิ้นสุดนะครับแต่เวลาเราหมุนช่วงแรกๆมันจะติดขัดไปนะครับเนี่ยเราต้องค่อยๆจัดทรงมันไปด้วยนะครับ จัดทรงไปด้วยกลับไปกลับมานะครับ แต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเริ่มลื่นขึ้นนะครับ นี่ครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับจัดทรงมันไปเรื่อยๆเห็นไหม พลิกไปพลิกมามันก็จะหมุนไปแบบไม่สิ้นสุดนะครับหมุนวนไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับวนไปได้เรื่อยๆอย่างนี้เลย เรียบร้อยครับสามารถเอาไปลองทำเล่นกันได้นะครับ